สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับนะฮะทุกท่านนะครับเข้าสู่ อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับวันนี้นะครับเราก็มาในหัวข้อที่ทุกคนเนี่ย request เข้ามาเยอะมาก แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ แนะนำว่าคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดนะ เรื่องราวเกี่ยวกับไพ่นะครับ แล้วก็คำถามที่เด็ดๆนะครับ รอคุณอยู่นะ มีหลายๆ อี พี เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์อุ้ยก็จะมามาในหัวข้อนะครับ ที่ว่าคนที่เราแอบชอบอ่ะเขารู้ตัวไหมอืมวันนี้นะครับ ทุกคนนะครับก็จะมีโอกาสนะครับได้เลือกไพ่เองนะครับ วันนี้อาจารย์อุ้ยนะครับจะมีทั้งหมด สามสำรับนะครับ ให้พวกเราเลือกเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับนี่นะครับ Royal Dark นะครับนี่นะ นะครับ แล้วก็สำหรับนี้นะครับนี่ นะ Essential นะครับ แล้วก็ Devil Moon นะครับอ่ะ เดี๋ยวให้พวกเรานะครับทำสมาธินิดนึง หายใจเข้าลึกๆนะ ทำการเลือกไพ่ได้เลยครับ อ่าหวังว่าทุกคนเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านคำทำนายกันเลยดีกว่าครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ Devil Moon นะครับคำถามก็คือคนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหมอ่ะ ฟังคำทำนายกันเลยครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ Devil Moon นะครับนี่อ่า แล้วก็นี่ นี่นะครับได้ไพ่ห้าเหรียญนะครับแล้วก็ Eight of Cup นะแล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญด้วยถามว่าในความรู้สึกนะครับของคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขารู้ตัวไหมอาจารย์มองว่าคือจริงๆอ่ะด้วยตัวเขาเองนะครับก็แอบแอบมองเราอยู่เหมือนกันนะแอบมองเราอยู่แต่ว่าด้วยความว่าตัวเขาเองอ่ะก็อาจจะไม่กล้าไม่กล้าแสดงออกเพราะว่านี่กลัวพลาดกลัวเสียใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยนะครับตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ ลักษณะว่าเวลาเราทำอะไรนะหรือเวลาที่เราไปไหนมาไหนอ่ะด้วยตัวเนื้อคุณเองอ่ะเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่ไปไหนก็ friendly ไปไหนก็มีคนรู้จักไอคนที่เราชอบเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเอ๊ะสรุปแล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบเราจริงไหมแต่ถามว่าเขามีกลิ่นตุตุไหมเออไม่ใช่กลิ่นตุตุเนาะมีกลิ่นไหมว่าเอ้ยเนี่ยเราชอบเขารู้นะแต่อาจารย์มองว่าเขาเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยใจเพราะกลัวว่าตัวคุณน่ะจะเทเขาจะทำเขาเสียใจนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่เราแอบชอบเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเอ้ยสบายใจวันนี้อาจารย์ก็อยากให้คุณเหมือนแบบว่าทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเรานิดนึงนะเวลาที่เขาเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเราอ่ะเขาก็จะได้พูดคุยอย่างมั่นอกมั่นใจนะครับเพราะอาจารย์มองว่าเขาก็แอบชอบเราอ่ะแต่เหมือนแบบไม่กล้าถ้าสมมุติว่าเออเป็นน้องๆวัยเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆว่าเออเหมือนอาจจะเดินสวนกันตัวเขาก็อาจจะแบบมีแอบมองเพื่อนเขาก็จะแซวๆนะครับแต่เขาก็ไม่กล้าพูดกล้าคุยแต่ถ้าเกิดเรามีการเคยโทรศัพท์ไปคุยนะเขาก็กล้าคุยมากกว่าตอนที่อยู่แบบมีฝูงชนน่ะอ่ะถ้ามีเพื่อนเยอะถ้ามีคนที่ทำงานเยอะมันก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่กล้า action หรืออยู่ในหมู่มวลที่เราก็รู้จักอ่ะเราก็รู้จักเขาก็รู้จักเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณเองน่ะก็เป็นคนที่มีคนหมายตาเหมือนกันนะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเหมือนแบบว่าไม่กล้ามั่นใจนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะหมออุ้ยนะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ย ให้ความสำคัญเขานะครับเราก็มีการไปพูดไปคุยนะบอกเขาว่าเอ้ยเราอะไม่ได้ไอ้นี่กับคนอื่นนะนะเหมือนแบบว่าเออเราก็โฟกัสที่เธอเนี่ยแหละนะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก้าวหน้านะครับนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ Devil Moon ก็จะเป็นคำทำนายประมาณนี้ครับผมนะอ่ะสำรับต่อไปนะครับสำหรับคนที่เลือก Royal Dark นะครับนี่ นะสำหรับนี้นะครับก็จะมาคำถามเดิมนะครับคนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหมอ่าแล้วเราควรทำยังไงดีนะครับ คนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหม สำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยก็นี่นะครับอ่าก็จะเป็นเอ่อ Emperor นะครับแล้วก็นี่จะเป็น Knight of Swords นะครับนี่ Knight of Swords แล้วก็จะเป็นเอ่อ The Moon นะครับไพ่ The Moon นี่นะครับอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะครับอยากรู้ว่าคนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหมอ่าอาจารย์มองว่าคนเนี้ย เขาอะรู้นะ แต่เขาก็กวนคุณกลับเหมือนกันนะอาจารย์มองว่าทำไมถึงบอกว่าเขารู้ เขาอะเป็นคนมีเซนส์เรื่องของความรัก เขาจะสามารถสัมผัสได้ถึงว่า อุ๊ย มีคนที่กำลังแอบชอบเขานะ หรือเขารู้สึกว่าพฤติกรรมเราบางอย่างอะมันมีแปลกไป แล้วก็มีสัญญาณอาจจะจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะจากเพื่อนกันเนี่ยไปบอกเขานะครับ แล้วก็อาจจะเกิดจากการแบบแซวกันในเพื่อน มันจนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนแบบก็รู้แหละว่าตัวเรานั้นน่ะชอบนะ แต่คราวนี้นะครับ แต่ตัวเขาเองอะลักษณะพอเวลาเจอเราเนี่ยเขาก็จะแบบแกล้งๆอ่ะแกล้งๆเหมือนแบบ แย่ๆอะไรเงี้ยทำเหมือนแบบไม่รู้ แต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้นะครับ ถือว่าถ้าเกิดจะเริ่มความสัมพันธ์กับความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยอาจารย์มองว่าก็ค่อยๆเริ่มความสัมพันธ์กันไป เพราะอาจารย์มองว่าคนที่ขี้อายไม่ใช่เขานะ กลับเป็นเราอะเออไม่กล้าเข้าไปพูดไปคุยกับเขานะครับ มันก็เลยเหมือนแบบอะไรว่าพอเขาเจอเรา มันก็เลยทำให้คนเนี้ยชอบแกล้งอ่าชอบแกล้ง ชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นนะ ชอบแย่เรานะ จนทำให้เราบางทีก็เขินน่ะเดินผ่านเขาแล้วเราก็ไม่กล้าอ่าอะไรประมาณนี้นะครับในในเรื่องของตรงนี้ แต่อาจารย์มองว่าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยสามารถสตาร์ทความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้นะครับ คุยในลักษณะเพื่อนนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ก็จะทำให้ตัวคุณเองนะครับ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นด้วยนะในเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่าถามว่าทำไมเขารู้จริงๆเขาเป็นคนฮอตคนป๊อปอะเขามองออกอาจารย์มองว่าเขามองออกนะครับ ถ้าดูตามหน้าไพ่เขาดูออกแหละว่าเนี่ยคนนี้ชอบเขาแน่อ่าเขาก็เลยชอบแกล้งชอบแหย่เราอ่าเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมชอบแกล้งชอบแหย่เราเนี่ยเขารู้หรือเปล่านะว่าเราแอบชอบเขารู้นะ นะครับเขารู้แล้วเขาก็รู้สึกดีด้วยแหละว่าที่ที่มันเป็นเรานะครับที่ที่มันเป็นเรามาแอบชอบเขาเนาะเอาเป็นว่านะก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการแบบสานความสัมพันธ์นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปสำรับที่สามกันเลยนะครับสำรับที่สามนะครับ Essential นะ Tarot นี่สำรับนี้ก็จะสวยมากนะทุกคนนี่ นี่ครับ นี่สำรับนี้ กล้องโฟกัสไหมอ่านี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยนะครับ ดูซิว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขาอะรู้ตัวไหมนะ อืม มาดูกัน คนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหม อ่ะคนที่เราแอบชอบเขารู้ตัวไหมมา เลยครับนี่ อ่าไพ่ใบแรกนะครับก็จะเป็น Knight of Pentacles อ่าแล้วก็ใบที่สองก็เป็น The Lover อ่าไพ่ใบที่สามก็จะเป็น อ่า Ace of Wands นะนี่ก็ถามว่า คนเนี้ยนะครับคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขารู้ตัวไหมอืมอาจารย์จะบอกว่า คนนี้นะจะลักษณะของถามว่ารู้ตัวไหมน่ะอาจารย์มองว่านางก็ยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่เออตัวเขาเนี่ยตัวคนที่เราไปแอบชอบเนี่ยคือมันมันเหมือนว่า ไม่แน่ใจ อืมแตกต่างจากคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะเออแตกต่างจากเลือกกองที่หนึ่งคือเขาเนี่ย คือแอบแอบดูเราอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่มั่นใจในความรู้สึกของเรากับเขานะแตกต่างจากคนเนี้ยคนเนี้ยจะเป็นในลักษณะว่าไม่แน่ใจคนที่เลือกกองที่สามนะครับเขาก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนเนี้ยชอบเราจริงหรือเปล่า อ่าแตกต่างกันกับคนแรกนะถ้าถ้าอันแรกก็คือที่เขามองว่าอชอบเราจริงหรือเปล่าเพราะอาจจะเป็นในความลักษณะเรา entertain เป็นคนสนุกสนานนะครับสำหรับคนที่เลือกกองแรกแต่อันเนี้ยมันเป็นลักษณะว่า เอ๊ะเขาอะชอบเราไหมเขาชอบเราปะเฮ้ยจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเดินสวนทางกันเนี่ยตัวเราก็เหมือนแบบเมินๆอะแล้วก็เขินๆอยากจะหยอกแต่เราก็ไม่กล้าหยอกนะครับเพราะว่าถ้าถามว่าตัวคนเนี้ยนะ เขารู้ตัวไหมอาจารย์มองว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนะอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องของ ความรู้สึกแต่เขาก็ในความรู้สึกตรงเนี้ยเขาก็แหม่งแม่งอยู่แต่เขาแค่มองว่าเอ้าถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ชอบจริงอะทำไมทำไมไม่มี action มากกว่านี้เพราะคือตัวคนคนนี้หนึ่งเขาก็เป็นคนที่มีคนชอบเยอะแล้วเราก็เป็นคนที่ไปชอบคนที่เหมือนแบบเออชอบคนหน้าตาดีชอบคนมีคนชอบเยอะอ่าแล้วเวลาเราเขินเขาเนี่ยมันก็เหมือนแบบเอ้ยวิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งหนีวิ่งผ่านวิ่งหนีเขามาเราก็หนีเออเขามาอีกทางเราก็จะไปอีกทางหรือหลอกให้เขาเดินไปก่อนแล้วเราก็เดินตามไปไปแอบส่องไปแอบดูนะครับทางเนี้ยทางเขาเองอ่ะก็ยังไม่รู้นะเออก็เลยมันก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นความไม่ชัวร์ในคนที่เลือกกองที่สามนะครับมันเป็นความยังไม่ชัวร์แต่ตัวคุณเองก็มีความสุขนะกับการที่ได้เห็นเขาเดินผ่านไปเดินผ่านมาแอบมองเขาอยู่ไกลๆแอบให้ความรู้สึก แอบให้ความสัมพันธ์กันเนาะมันก็ถือว่าเป็นความรักที่ใสๆอ่ะเออแต่มันแค่ยังไม่ได้มีการพัฒนาเลเวลถึงความสัมพันธ์ว่าเออเนี่ยอยากเอาของไปให้อยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะมีแค่เหมือนแบบเออเราอาจจะส่งข้อความไปไดเรกไปหาเล็กๆน้อยๆแต่เราจะเป็นในลักษณะเหมือนแบบเป็นความห่วงใยอ่าเราจะส่งไปในลักษณะของความห่วงใยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออคนเนี้ยห่วงเขานะอ่าแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่าเขารู้ตัวไหมอาจารย์มองว่า คือยังไม่รู้ ยังไม่รู้นะครับนะยังไม่มีคือ เพราะเขาก็มองว่ามันมันยังไม่ชัวร์ตัวไม่ใช่ตัวเขานะคือตัวเราอะที่เข้าไปหาเขาว่ายังไม่ชัวร์ถ้าถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็สามารถคุยได้เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความเริ่มต้นมันยังไม่ได้เป็นการคบกันแล้วเป็นแฟนกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันมันแตกต่างกันนะถ้าในหน้าไพ่อาจารย์มองว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์อะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันก็อยู่กับคุณสองคนนั่นแหละครับว่าคุณจะทำให้ความรักของคุณอะไปในทิศทางไหนจะเดินต่อกันยังไงจะช่วยเหลือกันยังไงจะมีความสุขกับตรงนี้หรือยังไงอะไรเงี้ยเพราะในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยทั้งสามกองเนี่ยนะครับอาจารย์มองว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใจกล้าหรือเปล่าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่ถือว่าแซ่บเลยทีเดียวนะครับว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขารู้ตัวไหมเนาะวันนี้นะครับอาจารย์อุ้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับอาจารย์อุ้ยหวังว่าทุกคนนะครับก็ยังจะติดตามอาจารย์อุ้ยอยู่อ้ออีกทางนึงนะครับสามารถติดตามอาจารย์อุ้ยได้ที่เพจไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะออุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับไป search ดูในเพจได้เพราะในเพจเนี่ยอาจจะมีการไลฟ์นะครับเพื่ออ่านดวงให้กับพวกเรานะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเผื่อมีเรื่องอะไรที่มาเป็นหัวข้อมาเป็นคอนเทนต์ให้กับทุกคนอีกนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์อุ้ยไปแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ